คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้เรามาลงสูตรปักหลักครับ สูตรย่อยหลังจากเราทำกระทบชนร้อยสูตรมาแล้วอาจารย์ก็เลยเอาสูตรปักหลักมาฝากกันนะครับ โดยคลิปนี้เป็นหน่วยล่างครับสถิติ6งวดนะครับ สูตรใหม่ ลองพิจารณาดูครับว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 ครับ หน่วยล่างสถิติ 6 งวด ย้อนหลังไป 6 งวด เราจะเริ่มจากการคำนวณไป1 ธันวาคมขอโทษครับ 1 ธันวาคมเฟ้นหา 16 ธันวาคมย้อน 6 งวด 1 ธันวาเฟ้นหา 16 ธันวาบรรทัดต่อมาใช้สูตรไหนเราใช้หลักแสนครับนี่1ขีด หลักแสน หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2นี่ครับท้ายสุดเลย3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2 3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2 2หลักครับหลักแสน หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2ผลรวมไปบวก5บวก1บวก2คงที่ ถอยหลัง6งวดครับงวดแรก หลักแสนเลข1ครับ หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2คือเลข3ผลรวมคือเลข4เดินหน้าไปเท่าไหร่ครับ5 1 2 4บวก5เป็น9ครับ9บวก1เป็น10ใช้เลข0 0บวก2ได้2เราจะได้ผลลัพธ์คือ902เฟ้นหาหน่วยล่างครับงวดต่อมาออกอะไรครับ70เลข0ครับทำหน้าที่หน่วยล่างถูกต้องนี่แหละครับสูตรเรา ถูกต้อง1งวดครับงวดต่อไปเลยทีนี้เราจะเฟ้นหา30ธันวาคมโดยใช้16ธันวาคม หลักแสนเลข2หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2เลข1ผลรวมคือเลข3บวก5 1 2คงที่3บวก5เป็น8ครับ8เดินหน้า1เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1ได้เลข8เลข9เลข1เฟ้นหาหน่วยล่างครับออกอะไรครับ19 30ธันวาคม19โอ้สวยงามครับนี่มีครบเลยนะครับ2ตัวล่าง2งวดผ่านครับ งวดต่อไปขออนุญาตบวกไปเลยครับ8บวก2เป็น10เดินหน้า5เป็น15ได้เลข5 5บวก1เป็น6 6เดินหน้า2เป็น8 5 6 8 17มกราคมออก15ครับ เลข5ครับเข้าหน่วยล่าง เฟ้นหาหน่วยล่าง3งวดผ่านครับงวดที่4 3บวก6เป็น9เดินหน้า5เป็น14ได้เลข4 4บวก1เป็น5 5บวก2เป็น7เลข4เลข5เลข7ออก9 7 7เข้าหน่วยล่าง ผ่านไปครับงวดที่ 4งวดที่ 5 นะครับงวดที่ 5 9บวก5เป็น 14เดินหน้า 5 เป็น 19ได้เลข9บวก1เป็น 10ใช้เลข0 0บวก2ได้2 9 0 2 1 16กุมภาออก39ครับ39 9เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง ต่อไปครับ4บวก1เป็น5เดินหน้า5เป็น10ใช้เลข0 0บวก1ได้1 1บวก2ได้3 0 1 3ครับ1มีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดออก73แล้วก็เป็นงวดที่6ครับไม่พลาดครับเลข3เข้าหน่วยล่าง ครบ6งวดครับสถิติเรานะ นี่ครับ0เข้า70 9เข้า19 5เข้า15 7เข้า97 9เข้า39แล้วก็เลข3เข้า73 6งวดผ่านไปครับ เฟ้นหาหน่วยล่าง16มีนาคมที่จะถึงเอาละครับ หลักแสนเลข8หลัก13ตัวท้ายครั้งที่2เลข0 8บวก0ได้8เดินหน้า5คงที่เป็น13เดาเราใช้เลข3ครับ3เดินหน้า1ได้เลข4 4เดินหน้า2ได้เลข6ได้ผลแล้วครับรอผลครับ เลข3เลข4เลข6ครับ3ทางเลือกที่คำนวณได้นะครับหน่วยล่าง สถิติ6งวด16มีนาคมฝากไว้เท่านี้ครับ หน่วยล่างเลข3เลข4เลข6ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย